วันนี้เราตั้งใจเดินทางไปวัดสนามชัย จุดประสงค์คือไปไหว้ไอ้ไข่ ว่าจะไปไหว้ขอโชคลาภกันสักหน่อย ก่อนอื่นขอเติมความสดชื่นกับกาแฟอินทนิลกันก่อนนะ จากบางปะอินเราใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที ถึงวัดสนามชัย ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายปูชนียวัตถุ หมายถึงวัตถุที่ควรแก่การเคารพบูชา ประกอบด้วยพระประธานประจำพระอุโบสถปางขัดสมาธิเพชร สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ วัดสนามชัยเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ในสมัยที่หลวงพ่อเปี่ยมเป็นเจ้าอาวาส ที่อายุน้อยที่สุด มีความเชี่ยวชาญในด้านพระธรรมบาลี และเป็นที่เลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ซึ่งท่านโด่งดังในเรื่องเครื่องรางของขลัง ปัดเป่าเพศภัยอันตราย และมีความเลื่องลือถึงวาจาสิทธิ์ของท่าน จนได้รับฉายาว่าท่านเจ้าพ่อปากคลอง ส่วนบริเวณหลังวัดเป็นศาลาที่สร้างยื่นลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาทำบุญให้อาหารปลากัน จากศาลาท่าน้ำเราเดินเข้ามาบริเวณภายในวัด ก็จะเจอที่ประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ และเป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือยักษ์ เชิญชวนเพื่อนๆมาไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ ซึ่งทางวัดมีบริการชุดดอกไม้ธูปเทียน ไว้บริการให้กับผู้ที่มากราบไหว้ ทำบุญก็แล้วแต่ศรัทธาได้เลยค่ะ เงินทำบุญจะได้ไปทำนุบำรุงวัดเป็นประโยชน์กับทางวัดต่อไป และจุดสำคัญที่เราเดินทางมาในวันนี้นั้น คือไหว้ไอ้ไข่ ซึ่งทางไอ้ไข่แห่งวัดสนามชัยนี้ ทางพระครูปลัดสมหวังญาณสัมปันโน ได้อัญเชิญมวลสารผงธูปในกระถางธูปจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จากนครศรีธรรมราช มาทำการหล่อรูปไอ้ไข่ และอัญเชิญมาอยู่ที่วัดสนามชัยแห่งนี้ เกิดกระแสแบบแรงไม่หยุดจนเป็นกระแสดังช่วงหนึ่งเลยทีเดียว ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่ไม่ขาดสาย คนที่ได้ตามคำขอก็จะนำของมาถวายแก้บนไอ้ไข่กันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจุดประทัดแก้บน ชุดทหารของเล่นต่างๆ รวมถึงน้ำแดง ขนมเปี๊ยะที่ไอ้ไข่ชอบ มาถวายแก้บนกันอย่างต่อเนื่อง มาถึงแล้วเราก็มาขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่บ้างแล้วกัน จุดธูปไหว้ไอ้ไข่ ท่องบทสวดขอพรเสร็จ แล้วก็มาปิดทองไอ้ไข่ ต่อจากนั้นก็ขอโชคลาภจากไอ้ไข่สักหน่อย ทางวัดเขามีธูปจุดตัวเลขให้ด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อมาจุดเหมือนกัน จุดธูปตัวเลขแล้วมานั่งรอลุ้นกันดีกว่า ว่าจะได้เลขอะไร ใช้เวลาไม่นานตัวเลขก็ค่อยๆชัดออกมาทีละตัว อันนี้แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเลยนะ อยากได้โชคลาภขนาดไหน เพื่อนๆก็ตั้งจิตอธิษฐานกันนะ ส่วนตัวเรานะ ขอไม่มากหรอก ขอแค่รางวัลที่หนึ่งสักสองใบก็พอ ได้แค่นี้ก็ใช้กันไม่หมดแล้วล่ะ แหมโลภมากไปหน่อยไหมเนี่ย ก่อนกลับก็อย่าลืมแวะทำบุญและขอพรจากหลวงพี่กันก่อนนะทุกคน
ไว้
โอเค
อ่ะตั้งใจรับพรกัน
ค่ะ
ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ละกันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญสาธุสุขภาพแข็งแรงนะโยม
โอ เค ค่ะ
กิจการเจริญรุ่งเรือง
ค่ะเดี๋ยวจะไปบอกพี่ๆน้องๆมาเที่ยววัดนี้มาทำบุญเยอะๆนะคะ
สาธุ จ้าสาธุ
หลวงพี่ขอบคุณค่ะ การมาเที่ยวชมวัดสนามชัยในครั้งนี้ ได้ความรู้สึกอิ่มเอมใจกลับบ้านไปอย่างเต็มเปี่ยม ได้ทำบุญ ได้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ได้ขอโชคลาภจากไอ้ไข่ เป็นการเดินทางและใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าที่สุด ประทับใจมากๆ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยมาวัดสนามชัย ก็ลองหาเวลาแวะเวียนกันมาบ้างนะคะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ